นี่นะคะมันจะเป็นเม็ดๆแบบนี้ โอ้โห ทุกคนกลิ่นหอมมากเลย สวัสดีค่ะ พบกับช่องคลั่งขนมแล้วนะคะ วันนี้ดิวจะมารีวิวเค้กโรลกระต่ายขาวค่ะทุกคน ก็ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นพวกวัยรุ่นยุค 90 นะคะ ก็จะไม่มีใครที่ไม่รู้จักลูกอมกระต่ายขาวค่ะทุกคน ลูกอมกระต่ายขาวนะคะ จะเป็นลูกอมจากเมืองจีนนะ มีมานานมากแล้วเนี่ย มันจะเป็นซองสีขาวๆแบบนี้แหละ เป็นรูปกระต่าย แล้วก็ที่เราทานตอนเด็กๆที่แบบเวลาแกะเปลือกออกมาเสร็จปุ๊บอะเวลากินมันจะติดเปลือกพลาสติกเข้าไปด้วย แล้วเราก็สงสัยว่าสรุปไอ้พลาสติกนั้นมันกินได้ไม่ได้ แล้วเราก็กลืนๆลงไปแล้วก็ไม่เป็นอะไร แต่เราก็ไม่รู้นะว่าสรุปมันทานได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะมาชิม rollcake นะคะ เขาบอกว่ามันเหมือนกันเลยกับตัวนี้ แต่แค่เอาตัวเนี้ยมาทำเป็น rollcake แต่ดิวก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเจ้าของผู้ผลิตเดียวกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าดูจากรูปแล้วกระต่ายมันไม่เหมือนกันค่ะทุกคน มันแค่ใกล้เคียงกัน แต่เอาเป็นว่าเจ้านี้เขาบอกว่าเขาทำมาจากลูกอมกระต่าย original อันนี้นะคะ แล้วก็เป็นรส original เป็นเหมือน milk ก็น่าจะเป็นรสนมวานิลาอะไรแบบนี้ค่ะ งั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาชิม rollcake อันนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้เพื่อทวนความจำรสชาติกันก่อนเลย นี่นะคะมันจะเป็นเม็ดๆแบบนี้ นี่เลยเขียนว่า White Rabbit อย่างนี้เลย อันนี้คือลูกอมในวัยเด็กนะคะ นี่ไงที่ดิวบอกว่ามันจะเป็นเปลือกแบบอย่างเงี้ย เหมือนกระดาษไขอ่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเนี่ยเฮ้ยสรุปมันทานได้หรือเปล่า แล้วก็พยายามจะแกะออกให้ได้มากที่สุด แต่สุดท้ายก็ไม่พ้นทานแบบติดเปลือกนิดนึงอ่ะทุกคน นึกออกใช่ไหม แล้วมันจะแข็งมาก แต่ว่าอันนี้นิ่มนะ อร่อย ยังอร่อยเหมือนเดิม ก็อันนี้เอามาชิมกัน ให้รู้รสชาติว่า มันเป็น รสนมมีกลิ่นหอมของวานิลาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเค้กโรลอันนี้จะเหมือนหรือไม่เหมือนไปชิมกันเลย อ่ะ ดิวลืมบอก ดิวซื้อมาในจากเขาเรียกอะไรอ่ะ ดิวจำไม่ได้ซื้อมาจากร้านไหนอะแต่ใน Facebook อะอีกแล้วช่วงนี้ชอบช้อปปิ้งผ่าน Facebook ก็มีทั้งหมด 6 โรลขายในราคาที่ซองละ 95 บาทนะคะ ก็ตกชิ้นละ 10 กว่าบาทนะคะ ดูแล้วเนี่ยไม่ต้องสืบ ดิวว่ามันมาจากเมืองจีนค่ะทุกคน แต่แค่ว่าอย่างที่เราคุยกันนะเนาะว่ามันมาจากโรงงานเดียวกันกับน้องลูกอมกระต่ายหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ โอ้ทุกคน พลาสติกมันหนามากเลย โอ้โห ทุกคนกลิ่นหอมมากเลย โอเค ว้าว ทุกคน ขอกลับด้านนี้ดีกว่าได้สวยๆแค่นี้นี่มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นโรลดูไม่แน่ใจนะคะว่าชิ้นหนึ่งมันตกกี่กรัมนะคะอ๋อ202 กรัมนะคะ 6 ชิ้นไปหารกันเอง ขี้เกียจคิดไม่รู้ชิ้นละกี่กรัม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย หน้าตานะคะมันก็จะเหมือน หน้าตาเหมือนพวกเค้กโรลแบบรสเนยอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันไม่เห็นมีแบบสอดไส้แบบครีมอะไรเลยนะคะ มันเป็นเรียบๆแบบนี้เลย งั้นเดี๋ยวเราลองชิมกันเลย หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ ไซส์ประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย ทุกคนสัมผัสแรกรู้สึกเลยว่ามันนุ่ม นี่ไงดูลองแกะออกมาทุกคน ไม่มีเนื้อครีมใดๆเลยนะคะ มันก็น่าจะเป็นแค่เหมือนเอาเค้กมาโรลเฉยๆ เป็นเค้กหน้านิ่มเนี่ย จับปุ๊บมันนิ่ม นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมากเลย เค้กเนื้อนิ่ม แต่ถ้าถามดูว่า มันเหมือนอันนี้ไหมดิวตอบเลยว่าไม่ค่ะทุกคน รสชาติไม่เหมือนกันเลย เพราะความชัวร์เรามาชิมอันนี้อีกรอบ ว่ามันคล้ายกันไหม อันนี้จะไปทางนม รสชาตินมนม แต่เนี้ย มันไปในเชิงเหมือนแบบเค้กเนย เนยแบบเนยวานิลา ทุกคนนึกออกใช่ไหม ถามว่าถ้าทานกับพวกชากาแฟหรือโกโก้อะ มันน่าจะทำให้รู้สึกอร่อยขึ้น แต่พอทานเปล่าๆแล้วแบบ มันก็เลี่ยนๆเหมือนกันเนาะ แห้งคอ เพราะว่ามันไม่มีครีมเลยอะ เราคิดว่าข้างในมันควรจะมีครีมสอดไส้ แต่มันไม่มีเลยอะ ผิดหวังนิดหน่อย แต่ถามว่าอร่อยไหม รสชาติใช้ได้เลยทุกคน คืออย่างที่บอกมันไม่ใช่เค้กโรลแบบ ชิ้นละ 95 บาทอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือ 95 บาทได้ 6 ชิ้นอะไรเงี้ย มันก็ตามราคา ถ้าเทียบราคา 10 ตกชิ้นละดิว่าน่าจะประมาณ 15 บาทได้มั้งคะ แล้วได้คุณภาพประมาณนี้ดิว่าก็โอเคอยู่นะ เพราะเนื้อเค้กเขาตีเนียนอยู่ค่ะทุกคน กินแก้มไปด้วย คือสรุปง่ายๆดิวเดาว่ามันมาจากคนละโรงงาน เพราะว่าถ้าเป็นโรงงานเดียวกันอะ มันไม่น่าจะทำแบบ ให้รสชาติต่างกันขนาดนี้ มันควรจะใกล้เคียงกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไงก็ตาม วันนี้ก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิว ตำนานลูกอมกระต่ายขาวนะคะ เมื่อกลายมาเป็นโรลเค้กรสชาติจะเหมือนกันไหมสรุปให้เลยไม่เหมือนจ้า แต่อร่อยไหม ก็คือรสชาติสมราคานะคะ ไม่ถึงขนาดแบบโอ้ว้าวอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเทียบกับราคา เอ้ย โอเค เหมาะสม โอเค งั้นก็วันนี้จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเค้กโรลกระต่ายขาวนะคะ หรือน้อง White Rabbit นั่นเอง ก็ถ้าชอบคลิปนี้ไม่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์คุยกัน และอย่าลืมกดแชร์ กด subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆให้ดิวด้วยนะคะ ดิวไปก่อนนะคะวันนี้